สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมแชมป์ฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Next Gen Wildtrak นะครับผมคันนี้จะเป็นตัวท็อปขับสี่นะครับราคาจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมขนาด สองพัน นะครับแรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยสิบครับแรงบิดจะอยู่ที่ ห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับผม เกียร์นะครับผมจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับผมคันนี้แต่งเตรียมส่งมอบลูกค้าพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับผมว่าคันนี้มีแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผมด้านหน้านะครับอันนี้เราจะใส่เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับนี่นะครับตัวขอบกระจังหน้านะครับตัวกระจังหน้าแล้วก็ตัวตะแกรงรังผึ้งนะครับเราจะทำเป็นสีดำด้านล้วนนะครับผมแล้วก็จะใส่ไฟสิว แอล อี ดี นะครับผมเป็นสีส้มนะครับ ในส่วนของไฟสิวนะครับสามารถเลือกสีได้นะครับจะมีสีขาวกับสีส้มนะครับแล้วก็ตัวหนังสือฟอนต์ฟอร์ดก็เช่นกันครับสามารถเลือกสีได้นะครับ ตัวท็อปขับสี่นะครับจะมีกล้องหน้านะครับผมกล้องหน้าก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมจะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับที่ฉีดน้ำล้างเลนส์กล้องก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะครับผมจะเป็นสี บรอนซ์เงินนะครับผม นี่นะครับตัว Wildtrak นะครับตัวกันชนด้านหน้านะครับจะเป็นสีกาไฟนะครับตัดสีบรอนซ์เงินนะครับตัวเรดาร์มีมาให้นะครับในส่วนของตัวท็อปขับสี่นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์หน้าจะมีให้สี่จุดนะครับผมนี่นะครับ ตัว Wildtrak นะครับจะมีที่ลากจูงให้สองฝั่งนะครับผมถ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที ลงไปนะครับจะมีให้แค่ฝั่งเดียวนะครับครับผมนี่นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับจะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับเวลาเราหักเลี้ยวไปด้านซ้ายนะครับไฟตัดหมอกก็จะติดนะครับแล้วก็ ไฟตรงนี้นะครับผมจะมีไฟดวงเล็กๆนะครับเวลาเราหักเลี้ยวด้านซ้ายนะครับไฟดวงนี้ก็จะติดนะครับแล้วก็ ไฟหน้านะครับผมเวลาเราเปิดไฟสูงไฟต่ำนะครับจะเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับจะเปิดสูงต่ำเองนะครับแล้วก็เวลากลางวันกลางคืนนะครับปิดเปิดให้อัตโนมัตินะครับ จะมีไฟ daylight ให้นะครับผมเป็นรูปตัว ซี นะครับนี่นะครับ ไฟจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็คันนี้เราจะใส่ครอบไฟหน้าสีดำด้านนะครับ มีตัวหนังสือ Ranger สีแดงนะครับผมนี่ ถัดมาด้านข้างนะครับผมคันนี้นะครับเราจะใส่เป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นแบบมีหมุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกนะครับไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ ซุ้มล้อมีให้เลือกนะครับสามนิ้วหกนิ้วเก้านิ้วนะครับแล้วก็จะมีแบบเรียบแบบมีหมุดแล้วก็แบบฟันเฟืองนะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับคันนี้นะครับ เราเปลี่ยนใส่เป็นล้อแม็กออฟโรดนะครับผมขอบยี่สิบแนวอเมริกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นออฟลบยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็เราก็จะใส่ยางเป็นยางโอตานินะครับสองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบนะครับ คันนี้ได้ทำการใส่ก้อนยกหนึ่งนิ้วนะครับเราใส่ก้อนยกหนึ่งนิ้วนะครับด้านหน้าจะขึ้นประมาณสองนิ้วนะครับ ในส่วนของตัวแก้มข้างนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถระบายอากาศได้จริงนะครับ จะมีช่องคีบระบายอากาศนะครับ ด้านข้างจะเขียนว่า bi-turbo นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เทอร์โบคู่นะครับผมนี่นะครับ ในส่วนของตัวกระจกหูช้างนะครับ ตัว Wildtrak นะครับจะเป็นสีกาไฟนะครับ แล้วก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ด้านข้างนะครับ ตรงกระจกสองฝั่งนะครับผม นี่นะครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นออกแบบใหม่นะครับ นี่ บันไดข้างนะครับ Wildtrak นะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็จะมีสีอลูมิเนียมนะครับ ผมตัด ชายด้านล่างนะครับ ถ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ผมจะเป็นสีดำด้านล้วนนะครับนี่กุญแจนะครับ ผมจะเป็นกุญแจ keyless นะครับ นี่นะครับ แล้วก็คันนี้ใส่กันรอยแค่เบ้ามือเปิดนะครับ เป็นสีดำด้านตัวสี Ranger สีแดงนะครับ ในส่วนของฟิล์มนะครับ ผมคันนี้เราจะติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้านะครับ ผมคันนี้เป็นความเข้ม หกสิบ รอบคันนะครับ แล้วก็กันสาดนะครับ อันนี้เราจะติดเป็นกันสาดของแท้นะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ในส่วนของราวหลังคานะครับ ตัว Wildtrak นะครับจะมีมาให้นะครับ ผมติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ร้อยกว่าโลนะครับ ผมจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ นี่นะครับ นี่ ถัดมานะครับผมด้านหลังนะครับ เราก็จะติดฝาครอบถังน้ำมันนะครับ ผมสีดำด้านนะครับ ในส่วนของ Next Gen นะครับ สามารถเติม บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ ได้นะครับ สามารถเติมได้นะครับนี่ ในส่วนของโช้คด้านหลังนะครับ ตัว Next Gen นะครับ โช้คนะครับจะย้ายออกมาอยู่นอกแชสซีนะครับ แล้วก็ปรับเซตช่วงล่างใหม่นะครับ เพิ่มความนุ่มนวลแล้วก็การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับ ได้ทำการยก สอง นิ้วนะครับ นี่นะครับ ซีรีส์ล้อยางนะครับ ขนาดจะเท่ากับด้านหน้าเลยนะครับผมนี่นะครับ ที่เหยียบขึ้นด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ จะมีมาให้ตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นไปเลยนะครับผม ถ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus ลงไปจะไม่มีนะครับ ตัว Wildtrak นะครับ จะมี sport bar มาให้นะครับผม sport bar ก็จะเป็นสีกาไฟนะครับผมตัดสีบรอนซ์เงินครับ ในส่วนของตัวตรงนี้นะครับ ผมจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็จะเว้นรูช่องว่างไว้นะครับ เวลาเรามัดหรือผูกของนะครับ จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับผม นี่ แล้วก็ไฟท้ายนะครับผม ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผม Full Option เลยนะครับ ในตัวท็อปขับสี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นสี smoke นะครับผม ตรงนี้จะมีเขียนว่า Radar Blind Spot นะครับ เตือน รถจากมุมอับนะครับผม จะมีไฟขึ้นที่กระจกมองข้างนะครับ เวลารถมาจากมุมอับนะครับ ด้านหลังนะครับผมจะมีเขียนว่าสี่คูณสี่นะครับ ตัวท็อปขับสี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเขียนว่า Wildtrak นะครับ เป็นสีดำนะครับ มีไฟเบรกหน่วยสามให้นะครับ ผมอยู่ตรงสปอยเลอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟเบรกหน่วยสามนะครับ จะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ ตัวก่อนหน้านี้จะอยู่ตรง sport bar นะครับผม มีกล้องถอยหลังให้นะครับ ฝังโลโก้ให้นะครับ แล้วก็ตัวฝากระบะท้ายนะครับ ออกแบบใหม่นะครับ ดูมีเว้าดูมิติมากขึ้นนะครับผม และคำว่า Ranger นะครับผมจะเป็นออกแบบใหม่นะครับ จะเป็นแบบปั๊มลงไปนะครับ นี่นะครับ ถ้าตัวก่อนหน้านี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับผม เซ็นเซอร์นะครับผมด้านหลังมีให้สี่จุดนะครับ นี่นะครับ นี่ กันชนด้านหลังจะเป็นสีกาไฟนะครับ แล้วก็จะมีพลาสติกสีดำด้านนะครับกันลื่นนะครับ แล้วก็มีไฟส่องกรอบป้ายให้สองข้างนะครับ นี่ ในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับ เวลาเปิดปิดนะครับ ก็จะเบานะครับ จะมีเหล็กตัว torsion bar ตรงนี้นะครับ ช่วยทำให้เปิดปิดเบานะครับ ผมนี่นะครับ เวลาเปิดปิดนะครับ นิ้วเดียวก็ปิดได้นะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Wildtrak นะครับ ฝากระบะท้ายนะครับไอ้กระบะ liner นะครับ ผมจะเป็นแบบเรียบนะครับ เวลาเราบรรทุกของนะครับ หรือว่าขนสัมภาระนะครับ ก็จะได้มากกว่าเดิมนะครับ เวลาเรานั่งนะครับ ก็จะไม่ค่อยเจ็บก้นนะครับ ผม นี่ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฐานกระบะนะครับ ก็จะขยายออกมากว้างกว่าตัวก่อนหน้านี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะมีปลั๊กให้นะครับ ผมเป็นปลั๊กไฟนะครับ สามารถเสียบได้นะครับ แล้วก็จะมีที่จุดบุหรี่ให้นะครับ ในส่วนของตัว Wildtrak นะครับนี่ หากลูกค้าท่านใดนะครับ ผมสนใจนะครับ อยากจะแต่งแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับ ส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับ ในส่วนของภายในผมขอไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าภายในเดิมๆนะครับ ผมถ้าแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ